แข็งเลย เนี่ยเห็นไหมแข็งเลยนะไม่เป็นน้ำไม่เป็นอะไรแต่ว่า สวัสดีค่ะ Papapha นะคะวันนี้เลยนะคะทุกคน Papapha จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะเป็น ยู วี เรซินค่ะขวดเล็กๆอย่างนี้นะคะยี่สิบห้า มิลลิลิตร เองนะ เองด้วยนะสองร้อยยี่สิบบาทคือแพงมากตัดสินใจอยู่นานว่าจะซื้อมาดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าจะให้เห็นจุดเด่นและจุดด้อยของเขาเนาะมาเรามาดูพร้อมกันค่ะจุดเด่นของเขาคือแค่ไม่กี่วินาทีก็แห้งแล้วค่ะแล้วสามารถทำพวกโคมพวกนี้ค่ะออกมาสวยน่ารักมุ้งมิ้งแน่นอนค่ะเป็นพวงกุญแจที่เป็นโคมแบบนี้นะทำได้ข้อเสียของเขาก็คือเขาต้องมีเตาอบค่ะ ต้องมีตู้อบที่เอาไว้อบเล็บอะค่ะที่ Papapha ชอบทำเนาะมันก็จะใช้เป็นตัวคล้ายๆตัวเคลียร์นะคะเนี่ยค่ะมันเคลียร์เหมือนกันเนาะเคลียร์ที่ทำให้เล็บเคลือบออกมาใสเนาะไม่รู้ล่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว Papapha ขอไปลองทำหนึ่งชิ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะว่าทำยากง่ายยังไงนะคะแล้วก็แห้งง่ายมากแค่ไหนค่ะตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะหลังจากไปทำมาอันนึงแล้วนะคะจะว่าง่ายก็ง่ายค่ะจะว่ายากก็ยากนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นต้องรู้เทคนิคนะนี่คืออันแรกที่ Papapha ทำเลยนะนี่เลยนะเป็นอันแรกเลยนะอันนี้เราทำแบบใสนะคะเดี๋ยว Papapha จะทำแบบขุ่นให้ดูเนาะก็คือทำจากโครงอันนี้เลยนะคะโครงไม่ใช่โครงกระดูกนะเจ๊พาคือว่าเวลาเราผสมแล้วอ่ะเขาไม่สามารถอืมจะพูดว่าไงเราผสมแล้วเนี่ยเขาจะไม่ เขาจะไม่แห้งเร็วเด็ดขาดเลยค่ะถ้าเราไม่อบเขาจะไม่แห้งเลยเนาะอื่นให้เราหาอะไรมาลองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปในเครื่องอบให้ได้ค่ะนี่ค่ะกดไว้ให้ให้ให้อยู่แบบนิ่งๆแบบนี้ห้ามขยับนะคะแบบนี้ค่ะ จริงๆเราน่าจะใช้สกอตเทปก็น่าจะอยู่เนาะ มาค่ะเราใช้สกอตเทปดีกว่านะเราก็จะพันนะคะตรงเหนียวเหนียวพันสองรอบ เอาตัวหน้าเหนียวเนี่ยออกมาข้างนอกนะคะ เอาอันไม่เหนียวเอาไว้ตรงนี้อย่างนี้ โอเคโอเคเห็นไหมคะ ตรงนี้เหนียวเหนียวนะ โอเค แล้ววันนี้มันก็จะมีด้านหน้าด้านหลังด้วยนะอ่ะเอาด้านนี้ วางลงไว้ค่ะนี่ เขาก็จะติดเหนียวแน่นหนึบเหนียวแน่นหนึบเพราะว่าแสงของ ยู วี ของเราเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะคะมันจะไม่ร้อนเหมือนโดนมือได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเริ่มมาผสมสีกันเลยนะคะเดี๋ยวพี่พาจะใช้เป็นชมพูขาวนะคะชุดนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะเห็นได้ชัดนะพี่พาทำสีชมพูกับสีขาวมานะเวลาเราหยอดเนาะเราหยอดลงบล็อกเนี่ยตรงข้างในตรงนี้พี่พาจะให้เป็นสีขาวคือเราจะเหลือบขาวเหลือบชมพูเนี่ยเราสามารถทำได้เดี๋ยวป้าพาจะทำให้ดูก่อนนะด้านในนิดเดียวนะคะก็คือใส่สีขาวลงไปค่ะนิดเดียวค่ะหยอดลงไป โอเค นี่นะคะเป็นน้ำน้ำเนาะ เวลาเราอบนะคะให้เรานำตัวที่ที่ยังไม่ได้ใช้นะตรงนี้นะซ้ายมือเอาไปเก็บไว้ไกลๆค่ะ ไกลๆกว่านั้นอีก <laughs> เดี๋ยวแสงมันจะเข้าแล้วเราก็นำเข้าเครื่องอบเลยนับหนึ่งถึงสิบห้าวิก็แข็งเลยค่ะ อ่ะใส่เข้าไป ดูนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
นี่นะคะเดี๋ยวปอพาให้ดู ว่าตรงเนี้ยเขาแข็งเลย เนี่ยเห็นไหมแข็งเลยนะไม่เป็นน้ำไม่เป็นอะไรแต่ว่าเราต้องอบต่อไปนะเพราะว่าด้านในยังไม่แข็งค่ะนี่ค่ะประมาณหกสิบวินาทีนะก็คือหนึ่งนาทีเขาแห้งเลยค่ะโอ้ทำง่ายไหมอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการง่ายมากๆเลยค่ะที่เราจะหยอดทีละนิดทีละนิดแล้วเขาก็สามารถที่จะแข็งไปเลยเนาะนี่นะคะแค่แป๊บเดียวค่ะเขาแข็งแล้วมันเทียบไม่ได้กับสี่ชั่วโมงของเราเลยนะคะราคาก็เช่นกันค่ะ <laughs> ราคาก็เช่นกันใช่ป่ะมาต่อไปเราจะมาทำสีอื่นเนาะปิดไฟก่อนเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จค่ะสังเกตนะว่าตรงเนี้ยพอเราเอาไปไว้ไกลๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้แข็งนะเขาก็ยังคงแบบเนี่ยเป็นน้ำๆอยู่เห็นไหม นี่ค่ะเป็นน้ำๆหยดติ๋งอย่างนี้อยู่นะ แล้วก็มาทำกันเลย นี่นะคะเทคนิคที่ Papapha แนะนำเนาะก็คือว่าเราต้องทำให้เขาบางๆไปก่อนชั้นหนึ่งค่ะในเนี้ยหนาเนาะเวลาเราหงายออกมาค่ะตอนแรกพี่พานะทำแบบว่าใส่เข้าไปเต็มที่เลยแบบให้เขาท่วมๆเลยเนี่ยมันจะหนาประมาณนี้เนาะนิดนึงพอเราเปิดออกมาน่ะข้างบนแห้งแล้วแต่ว่าข้างในยังไม่แห้งนะคะนี่ค่ะน้ำมันก็เลยกระเด็นกระดอนออกมาแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือเราทำให้มันบางๆก่อนค่ะแล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็อบทีนึงค่ะมันถึงจะสมบูรณ์แล้วก็หนาสวยอย่างที่เราต้องการนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะใจเย็นๆค่ะ มาค่ะ อันนั้นใกล้เสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบใสแล้วก็ใส่กากเพชรดูค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาลองทำเลย วิธีก็คือง่ายๆเลย เราก็แค่หยอดน้ำยาเรซินลงไป แล้วก็ใส่สีนิดนึง แล้วก็ใส่กากเพชรละเอียดแค่นั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัดเนาะ นี่กากเพชรละเอียดตัวนี้ มาเดี๋ยวลองทำดูสักหนึ่งสีก่อน พี่พาก็คิดหลายหลายรูปแบบนะ จะทำเป็นแบบไหนดี น่าจะใช้ได้แล้วนะ ลองแกะดูค่ะ สกอตเทปใส่เป็นยังไง โอเค เหนียวขึ้น <laughs> เหนียวขึ้นพี่พา ดีขึ้นค่ะ นี่ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวสกอตเทปนิดนึงอ่ะ เนี่ยเป็นเพราะเอิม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 อ๋อ มันก็นิดเดียวอ่ะ ทาแป้งก็น่าจะหายเนาะ มันก็นิดนึง งั้นเราไม่ต้องใช้สกอตเทปดูไหม มันจะอยู่ไหม เราก็ห้ามขยับมันไง พี่พาก็กลัวว่าแบบเวลามันขยื่นได้แบบเนี้ย ขยื่นพี่พา มันต้องเอาอะไรที่มันเหนียวเหนียว สกอตเทปมันบางเกินไป สกอตเทปผ้าไง อ่า แบบเนี้ย แบบนี้ อ่ะ ลองแบบนี้ดูนะคะ อันต่อไปค่ะ จัดไป มาค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ แกะเลย โอ้โอเหนียวเหมือนกันนะ <laughs> เหนียวไม่แพ้อันนั้นนะ เออ นี่ พี่พาแก้ปัญหาโดยการที่ใส่ตัวนี้ลงไปอีก ตรงข้างหน้าตรงเหนียวเหนียวเนี่ย อ๋อ ไม่เหนียวนี่ ไม่เหนียวแล้ว ไม่เหนียวเท่ากับสกอตเทปค่ะ ใช้อันนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ตรงที่มันเกินเกินมาหรือว่ามันหกอ่ะ มันก็ล่อนออกง่ายๆค่ะ นี่ขนาดเราไม่ได้ทาวัสลีนอะไรเลยนะ นี่ค่ะ เราอาจจะอบตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้เราทำเป็นที่ห้อยโทรศัพท์ค่ะง่ายๆเลยเนี่ย โหมันแบบมันง่ายมากเลยอะค่ะ เนี่ยคล้องลงไปเลย นี่ค่ะ เป็นที่ห้อยโทรศัพท์เลยเห็นปะ ส่วนตัวนี้เป็นพวงกุญแจได้เลยค่ะ เดี๋ยว Papapha ลองมาห้อยดูพอดีว่ามันมีจุกอยู่ตรงโทรศัพท์นี้พอดีเห็นไหมตรงเคสเนี่ยค่ะ สีชมพูเข้ากันมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราแกะก่อนนะ ให้เราแกะตัวนี้ออกก่อนค่ะ แล้วก็ร้อยเข้าไปในห่วงนี้นะคะ มาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราพันใส่เข้าไปข้างในค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ อ่าไว้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ โอเค แล้วก็ดึงค่ะ เขาก็จะแน่นอยู่อย่างนี้เลย แล้วเราก็ห้อยตัวนี้ที่หลัง นี่ใส่เข้าไปปั๊บ โอ้ยน่ารัก นี่เหมือนเราไปซื้อมาเลย เนี่ยเขาขายตัวละร้อยห้าสิบเก้าบาท หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเลยที่สยามนะ Papapha เคยไปและเจอค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย เห็นปะ มันก็จะห้อยๆอยู่ที่โทรศัพท์เราแบบนี้ค่ะ หูยสุดค่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำตัวพวงกุญแจที่เราทำสำเร็จ อันนี้พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ทำแบบนี้เลย นี่ค่ะ ได้พวงกุญแจสองอันเลย เห็นไหม กากเพชรอันนึง ไม่กากเพชรอันนึง สวยไหม น่ารักไหม ทำง่ายมากค่ะ ไม่กี่นาทีเองเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องๆชอบนะคะ อยากให้ Papapha เอาอะไรใหม่ๆแบบนี้มานำเสนออีก ก็อย่าลืมกดติดตามให้ดีนะคะ แล้วที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
あらちゃちゃラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデ。